แก่แม่ไม้ทักทายหล่อจัง
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับซันอัศวินกับการรีวิวรถส่งมอบสุดเท่นะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังซันนะครับก็จะเป็นรุ่นไหนเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากรถกระบะ DBL 4 ประตู XLS นะครับเอาเลยนะครับราคาสุดพิเศษ 799 นะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้แต่งให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูแล้วก็พามารีวิวนะครับว่ารถเนี่ยแต่งอะไรไปบ้างแล้วก็เท่ยังไงนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมเลยนะครับก็จะเป็นตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับรุ่นนี้จะมีเฉพาะในตัวของตัว Stormtrak เท่านั้นนะครับเราก็ทำการสั่งของศูนย์ออกมาแล้วก็มาติดตั้งที่ฝากระโปรงหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่พอครับยังติดคิ้วนะครับผมเป็นคิ้วครอบไฟหน้านะครับเป็นซ้ายขวาแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็น All New Ranger นะครับมีขีดสีแดงด้วยนะครับบ่งบอกถึงสมรรถนะของตัวไฟสุดเท่เลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับดีไซน์ให้มาเป็นแบบรังผึ้งนะครับของเดิมเนี่ยเราเอาออกนะครับแล้วก็ติดตั้งไฟ3จุดให้กับคุณลูกค้านะครับแล้วก็ลูกค้าท่านนี้พิเศษสั่งมาอยากได้ตัวฟอนต์นะครับว่าให้มันเป็นตัวสีขาวตัดดำนะครับตัวซันเนี่ยก็ทำการติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็พิเศษอีกหนึ่งชิ้นเลยนะครับจะเป็นตัวนี่เลยครับตัว กันชนนะครับกันชนตัวนี้เป็นของตัว Victor นะครับตัว Victor เนี่ยก็บอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องถอดตัวกันชนออกนะครับเพียงแต่เราติดตัวตั้งตัวสเกิร์ตเข้าไปเพิ่มนะครับไม่ว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะได้เป็นตัวสีดำก็สามารถสั่งกับซันได้นะครับตัวนี้แต่ลูกค้าเนี่ยดีไซน์มาอยากได้เป็นตัวแบบสีกาไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านข้างครับตัวคิ้วเนี่ยตัว Victor เนี่ยทำออกมาใส่ในตัวกระบะเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับนี่เลยครับตัวรถเนี่ยเป็นตัวสีขาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวคิ้วล้อเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ย request มาว่าอยากได้เป็นตัวสีดำด้านนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีดำเงาเนี่ยสามารถติดตั้งได้ไหมก็สามารถติดตั้งได้นะครับแต่ว่าเคสนี้คุณลูกค้าอยากได้มาเป็นตัวสีดำด้านนะครับแล้วก็นี่ครับจะมีตัว nameplate นะครับเป็นคำว่า Victor นะครับนี่บอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับตัวล้อนะครับเป็นขอบ 20 ของเดิมเนี่ยมาจากโรงงานเนี่ยเป็นขอบ 18 อันนี้เราก็ทำการติดตั้งเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวยางเนี่ยเราเปลี่ยนมาให้เป็นตัวของดีเซนตินะครับเป็นแบรนด์ไทยเลยบอกเลยว่าคนไทยต้องใช้ของไทยนะครับแล้วก็หน้ายางนะครับเป็น 27555 R20 ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเป็นตัวสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็เป็นกาบประตูนะครับติดตั้งซ้ายขวาเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่เป็นตัวของ Victor นะครับ Body Kit Design ครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆแล้วก็นี่ครับด้านหน้าติดคิ้วหน้าไปแล้วแล้วก็ตัวนี้เป็นเบ้ารองมือจับนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ของการติดตั้งเนี่ยก็คือกันเล็บกันรอยนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมเปิดไปดูข้างในหน่อยนะครับว่าข้างในเนี่ยว้าวขนาดไหนแล้วก็นี่ครับยังมาพร้อมกับตัว เบาะหนังนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆกับราคารถ799แล้วก็แต่งให้เลยนะครับยังมาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนเป็น Sync 4A ให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับตัว scuff plate ครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็บอกเลยนะครับว่าของศูนย์นะครับเบิกศูนย์ให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ตัวของฟิล์มนะครับเราติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเนี่ย60รอบคันเลยครับผมนี่ครับเดี๋ยวมาดูนี่ครับตัวฝาท้ายตัวฝาถังน้ำมันนะครับก็ติดตั้งมาเป็นตัวสีดำด้านนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับเป็น All New Ranger นะครับในตัวอักษรเนี่ยคำว่า Ranger เนี่ยเราจะตัดด้วยสีแดงนะครับนี่บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับแล้วก็มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับตัวด้านท้ายนะครับก็เหมือนเดิมนะครับด้านหน้าติดครอบไฟหน้าไปแล้วด้านหลังก็นี่เลยครับติดครอบไฟนะครับก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นตัว All New Ranger นะครับแล้วก็เป็นขีบสีแดงที่สำคัญตัวนี้ไฟท้ายผมเปลี่ยนมาให้กับลูกค้านะครับเป็นแบบ LED แบบ Full Option เหมือนกับตัวเขาเรียกว่าอะไรครับตัว Stormtrak เลยนะครับบอกเลยว่าเท่มากๆแล้วก็นี่เลยครับที่ขาดไม่ได้เลยข้างหน้าเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบ FORD แล้วใช่ไหมครับตัวด้านหลังเนี่ยก็ยังติดตั้งตัวครอบกระบะท้ายนะครับเป็นตัว FORD แล้วก็ตัวฟอนต์เนี่ยเราเอามาเป็นตัวสีขาวนะครับแล้วก็ตัดขีบนะครับให้มันเป็นสีดำนะครับบอกเลยว่าเวลาขาวตัดดำเนี่ยเท่มากๆแล้วก็ตัวนี้ครับก็เป็นตัวอะคริลิกครับผมเราก็ติดตั้งเข้ามานะครับว่าเป็นตัวคำว่า Ranger ทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ลูกค้าเนี่ยอาจจะขนของสัมภาระสำคัญนะครับเราก็ลูกค้าเนี่ย ก็สั่งให้เราเนี่ยติดตั้งเป็นตัว ฝาท้ายแบบ roller lid เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นแบรนด์ของตัว Hamer ผมบอกเลยว่าเท่มากๆคันนี้แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากจะได้รถเท่ๆแบบนี้ราคาประหยัดแบบนี้ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับของผมนะครับมีบริการจองออนไลน์นะครับบริษัทที่ซันทำงานอยู่ก็คือบริษัท RMA City Motor นะครับแล้วก็ของซันเนี่ยประจำการอยู่ที่สาขาพระราม 5นะครับวงเวียนพระราม 5แล้วก็ ช่องทางการติดต่อเพิ่มของซันนะครับก็เบอร์โทรเลยนะครับ 083-782-6974 นะครับหรือจะทักมาที่ Line ID ซันก็ได้นะครับ S นะครับสิงคโปร์แล้วก็ UNDAY แล้วก็เลข6 4ตัวครับแล้วก็ลูกค้านะครับอยากจะเข้ามาทดลองขับหรืออยากจะทักมาสอบถามข้อมูลนะครับก็ยินดีเลยนะครับยินดีโทรเข้ามาได้เลยหรือแม้กระทั่งลูกค้าอยากจะปรึกษาเรื่องของไฟแนนซ์นะครับของซันเนี่ยมีไฟแนนซ์เนี่ยวิ่งไปหาลูกค้านะครับไม่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะอยู่จังหวัดไหนนะครับคุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องขึ้นมาที่กรุงเทพเลยนะครับเพียงแต่ว่าให้เรานะครับโอนจองเข้ามาที่บริษัทที่ซันทำงานนะครับเดี๋ยวจะมีไฟแนนซ์นะครับไปเซ็นให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับสะดวกสบายแล้วก็ไฟแนนซ์เนี่ยอนุมัติแล้วเดี๋ยวเราก็มาคุยกันเรื่องแต่งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เราก็มาคุยกันในเรื่องของวันรับรถว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะขึ้นมารับรถเองหรืออยากจะให้ผมนำรถไปส่งให้กับคุณลูกค้าที่บ้านนะครับถ้ายังไงวันนี้ซันขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม